ดีจ้าทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้พี่ฝนจะพาทุกๆคนมาเปิดดู ผักที่พี่ฝนดองไว้นะคะ แล้วก็จะพามาดูสวน แล้วก็จะมาดูกระเทียมกับผักเสี้ยนที่พี่ฝนปลูกไว้ แล้วพี่ฝนก็ทำรั้วกั้นน้องกวางด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเกกันเลยค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นเงาหน่อยนะคะ นี่ ผักเสี้ยนที่พี่ฝนปลูกไว้ คือชูยอดแล้วเรียบร้อย รอดนะคะ รอด จะมีแสงแดดลำไรนะคะ ตรงนี้ แต่ว่ารอดชีวิตแต่ไม่รู้ว่า จะรอดจากกวางหรือเปล่า น้องกวางจะมากินได้ ตรงนี้ไม่สามารถทำ แบบทำรั้ว ล้อมได้นะคะ โอเค แล้วก็ไปดูอีกตรงนึงนะคะ แล้วตรงนี้พี่ฝนก็ทำ <laughs> เนี่ยกันไว้ไม่ให้กวางมันเข้าไปกินได้นะ แฟนมาดูแฟนพี่ฝนบอกว่า อ้าว เธอ เธอจะทำลานเครื่องบินเหรอ สนามบินเหรอ หรือว่าเธอจะทำไว้ เป็น ไว้ซ้อมรบ เขาบอก <laughs> ขำใหญ่เลย นี่ เห็นไหม ชูช่อ ชูยอดตั้ง สวยงามมาก อันนี้หายกังวลแล้วแหละ คิดว่าเขาก็โอเคนะ เพราะว่าพี่ฝนก็รดน้ำทุกวี่ทุกวัน แล้วตรงนี้ก็จะเป็น สวยงามมากกระเทียม ที่พี่ฝนเอามานะคะ โอเค ไปดูตรงนู้นกัน นี่เป็นสนามข้างหลังบ้านพี่ฝนนะคะ ที่ล้อมรั้วไว้นั่นก็คือเขต ทุกบ้านเขาจะล้อมไว้ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น สนามหญ้า หญ้าเขียวแล้วค่ะ ตอนนี้ หญ้าเริ่มเขียว ทุกๆบ้านเขาจะปล่อยให้มันยาวมากๆ แล้วเขาก็จะตัดนะคะ รอให้ฝนตกแล้วเขาถึงจะตัด นะคะ สวยงามเนาะ เขียวชอุ่ม บ้านเรา นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็น กระเทียม ที่พี่ฝนเอาไม้มาทับทับทับไว้เนี่ยก็คือแบบว่าไม่อยากให้กวางมันมากินของเรา เราสาถนอมไว้เนาะ ถ้าเกิดว่าเขามากินของเราไปเสียดายแย่เลย เสียใจด้วย <laughs> เพราะว่าเราจะหามาปลูกอีกไม่ได้ เพราะว่าตรงนั้นน่ะมันไกลมาก อืม แล้วก็จะตรงนี้ก็จะมี ต้นหอมนะคะ ต้นหอมป่า เนี่ย อันนี้มันมีตั้งนานแล้วล่ะ พี่ฝนเอามาปลูกนานมากแล้ว หลายปีแล้วนี้สี่ห้าปีแล้ว เขาจะเกิดทุกปีนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นผักเสี้ยนเหมือนกัน ตรงนี้ ผักเสี้ยนเหมือนกัน โอเค เราไปดู ผักที่พี่ฝนปลูกไว้กันเลย เริ่มจากในนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นหอม ต้นหอมที่ปลูกข้างนอกนี่คือเขาจะยังไม่ค่อยโตไวนะคะ เพราะว่าเขาจะเจอความหนาว ตรงนี้ก็ยังเป็นเขียวๆอยู่เห็นไหม <coughs> อันนี้ก็จะเป็น คะน้ากับผักแพรวนะมุมนู้น ตรงนี้ก็จะเป็นสลัด ผักสลัดกับ ผักชีใบเลื่อยนะคะ นู่นแล้วก็ตรงนู้นมุมนู้นก็จะมีคะน้านิดหน่อย นี่มีตะแกรงกั้นไว้ ไม่ให้น้องกวางเข้ามากินของเราแล้วก็ไปดูอีกสองกระบะ ตรงนี้ก็จะเป็นสลัดนะคะสลัด คนละพันกับอันเมื่อกี้เมื่อกี้นี่เป็นสลัดสีเขียวอันนี้ก็จะเป็นสลัดใบสีแดงนะคะนี่ เริ่มแดงแล้วนะ พอเขาเริ่มขยายปุ๊บเขาก็จะเป็นสีแดงเปลี่ยนสีนะคะ นี่ มุมนู้นก็จะเป็นแรดิสนะคะโอเค ไปดูในเรือนกระจก นี่เข้ามา ตรงนี้พี่ฝนรื้อออกนะคะ คะน้า กวางตุ้งพี่ฝนรื้อออกเอาไปปลูกข้างนอกนะคะ ในกระถางนี้สีขาวก็จะเป็นพริกขี้หนูนะคะ พริกเผ็ดส่วนกระถางสีเทานู่นก็จะเป็นพริกหยวกนะคะคือไม่เผ็ดนะคะอันนี้ก็คือต้นหอม ต้นหอมสังเกตดูว่าต้นหอมที่ปลูกในเรือนกระจกมันจะยาวเร็วกว่าเนาะ มันจะยาว ตอนนี้ยาวแล้วจากที่พี่ฝนให้ดูตอนนู้นเนาะ ก็มันจะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ตอนที่ให้ดูทีแรกตอนนี้ยาวแล้วหนึ่งหนึ่งกระบะนะคะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นผักกวางตุ้งกวางตุ้งกอตอนนี้เริ่มเห็นผลแล้วนะคะ นี่ แล้วก็จะมีสะระแหน่พี่ฝนเอามาชำไว้ สองวันที่แล้วนะคะแล้วก็นี่ ผักชีใบเลื่อยก็แยกออกมาจากในบ้านนะคะแล้วก็มีต้น มีหอมใหญ่สองต้นนะคะ สองหัวแล้วก็มีหอมแขกต้นหนึ่ง มา แตกใบแล้วเอาลองปลูกเฉยๆอันนี้ก็เป็นผักแพรวนะคะ ผักแพรวอันนี้ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ผัก ที่พี่ฝนเพาะเบี้ยไว้ก็จะมี มะเขือเทศมีพริกมีโหระพามีขึ้นช่ายมีมะระนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระเทียมเท่าที่ให้ดูตอนนั้นกระเทียมแล้วก็ หอมแล้วก็กระเทียมคนละแถวละแถวนะคะเว้นเว้นเว้นไว้ แล้วนี่ก็ผักแพรวเหมือนกันอันนู้นก็สตรอเบอรี่ สี่กระถางออกดอกแล้วนะคะเริ่มออกดอกแล้วสตรอเบอรี่อันนี้ก็จะเป็นผักชีแล้วก็อันนี้ผักเมล็ดพี่ฝนหว่านไว้หลายอันไม่รู้อะไรบ้างเนี่ยผักชีก็มีอันนั้นก็มีร้อยเข้าโตกว่านี้นิดนึงรอให้มะระ อ่า ลงได้ก็จะถอนน้ำพวกนี้ออกเอามะระมาลงตรงนี้นะคะมะระขี้นก ซึ่งหาพันธุ์ยากมากอืม เพื่อนฝากมาให้จาก เมืองไทยนะคะนี่ก็เป็นถั่วลันเตาค่ะ นี่ค่ะถั่วลันเตา จากที่มาลงไว้ ขึ้นแล้วถั่วลันเตาขึ้นไม่ยากนะ ขึ้นไวมาก อันนี้ก็จะเป็นอ่าโหระพานะคะ โหระพา เริ่มขึ้นแล้วแหละ เล็กๆเล็กๆเนี่ยเห็นไหม มันต้องบังใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น มุมนี้นะคะหนึ่งต้นเนี่ยอ่ะ คือ ดอกอัญชันนะคะมีต้นเดียวพี่ฝนเอาเอามาลองดูว่าจะขึ้นหรือเปล่าไง อันนี้ก็เป็นฟักทอง ฟักทองฟักทองฝรั่งนะไม่ใช่ฟักทองบ้านเราฟักทองอ่าบัตเตอร์ ปลูกไว้กินยอดเฉยๆอันนี้ก็ เหมือนกันเนี่ยกำลังแตกนี่ก็ฟักทองเหมือนกันมีหนึ่งต้นนี้อ่ะต้นเดียวนี่ก็คือแตงนะคะแตงใหญ่พี่ฝนปลูกต้นเดียวปีนี้เพราะว่า มัน พี่ฝนไม่ไม่กินไม่ทันอ่ะทุกปีอ่ะเออ เอาไปแจกเขาจนเขาบอกว่ายังกินไม่หมดกินไม่หมดเนี่ย นั่นแหละเดี๋ยวพี่ฝนจะพาไปดูอ่า ผักเสี้ยนนะคะที่ดองไว้ไปค่ะกินได้แล้วดูสีเหลืองจ้าเลย นี่ถังครึ่งถังครึ่ง ใครสนใจ ทักมานะจ๊ะนะจ๊ะใครสนใจ ผักเสี้ยนไปแล้ว ก็มาดูกระเทียมนะคะตั้งแต่ที่พี่ฝนเก็บมา อาจจะดูเหมือนเหี่ยวนะคะแต่ว่าเขาแห้งแล้วพี่ฝนทำเป็นกำๆแบบนี้เพราะว่า ตั้งขึ้นอย่างนี้ได้ไงถ้าพี่ฝนไม่มัดมันก็จะตั้งขึ้นให้น้ำสะเด็ดไม่ได้ทำไมถึงให้น้ำสะเด็ดเพราะว่าพี่ฝนจะเอาไป ใส่ช่องฟิตไว้ไง อ่า นี่แหละคือวิธีการเก็บของพี่ฝนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาใหม่ขอบคุณมากนะคะแล้วก็จะทิ้งระยะเวลาสักประมาณสาม สามสี่วันนะคะ เราถึงจะกลับไปนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ ที่ยังอยู่ด้วยกันหนาแน่นนะคะขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะทุกๆคน